สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Na Ekk อีกแล้วนะครับผมวันนี้มีคอมเมนต์จากเพื่อนๆนะครับ ที่มีคอมเมนต์มาว่า เผลอไปลบนาฬิกาหน้าจอนะครับผมช่วยสอนวิธีการติดตั้งด้วยนะครับ จัดไปครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเรียกกลับคืนมานะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ผมนะครับ ช่วยกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการตั้งค่ากันนะครับ อ่า แค่ใช้นิ้วเดียวเท่านั้นนะครับ อ่า เดี๋ยวดูขั้นตอนที่หนึ่งกันนะครับผม วิธีที่หนึ่งนะครับผม แตะค้างไปที่หน้าจอนะครับผม อ่า มันก็จะขึ้นหน้า Widget มานะครับผม อ่า เราก็เลือกเลยหน้า Widget นะครับ ก็จะมีรูปนาฬิกานะครับผม อันนี้ อ่า นะครับ ที่คอมเมนต์บอกว่านาฬิกาหายนะครับ เราก็เลือกได้นะครับ ว่าเราจะเอาแบบไหน อันนี้ก็จะใหญ่ไปนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นนาฬิกาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผม หรือว่าเราอยากจะตั้งค่านาฬิกาด้วย แล้วก็ตั้งค่าโคมด้วยนะครับ ก็จะเลือกอันนี้นะครับ จะเป็นโคมที่นิยมฮิตกันมากนะครับ ก็จะค้นหาด้วย Google นะครับ ก็มีคำสั่งเสียงด้วย อันนี้ก็เหมาะนะครับผม มีติดเอาไว้นะครับ อ่า เราก็ปิดนะครับ เรา Widget แล้วก็จะมาอีกอันนึง Transition นะครับผม ก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ ก็จะเป็นม้วนลูกบาศก์พลิกนะครับ การ์ดเสียงอะไรเงี้ยครับผม อันนี้แบบม้วนนะครับ อ่า ต่อไปลูกบาศก์นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปแบบพลิกนะครับ ก็จะพลิกไปพลิกมานะครับ อันนี้เราก็ตั้งค่าได้ ก็จะมีหลายอย่างนะครับผม อ่า เราก็เอาแบบเดิมนะครับ ง่ายดีนะครับ อ่า เราก็จะมีเพิ่มเติมนะครับผม เราก็เข้าไปปรับโหมดได้ การเรียงหน้าจอยังไงอะไรยังไงนะครับผม แล้วก็มี wallpaper มีไอคอน มีเค้าโครงนะครับ เราก็กดออกไปก่อนนะครับผม อันนี้วิธีง่ายๆนะครับ แค่ใช้นิ้วเดียวนะครับผม เรามาดูวิธีที่สองนะครับ เราก็จะใช้สองนิ้วนะครับผม นี่สองนิ้ว แล้วก็บีบหน้าจอเข้าหากันนะครับ อ่า มันก็ขึ้นเหมือนกันนะครับผม อ่า มี wallpaper ไอคอน เค้าโครง widget เราก็เลือกนาฬิกาที่เมื่อกี้เราเผลอลบไปนะครับผม อันนี้ครับ ง่ายๆนะครับผม เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ไปตั้งค่ากันนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะลงคลิปสอนเรื่อยๆนะครับ